กาโล อะยัมมะทันตา เทวยังจักาอัมเชิญเทวโสหะ อัมเชิญพระจันทร์ยังอุปัตวาอัมเชิญพระอังคารเทวยังจุติอัมเชิญพระพุธยังพันเต เทวยังโหตุอัมเชิญพระรหัสบดีเทพระหลักเมืองพระสยามเทวาธิราชกษัตริย์ทั้งหลายที่ล่วงลับไปในอดีตเทวะทั้งสี่ทิศนมัสการกราบไหว้บูชา เทพยดาทั้งหลาย16ชั้นฟ้า15ชั้นดินเทวะพระแม่เอ๋ยพระแม่ธรณี อยู่ระยังอสังคโตโรกวิทูลท้าวมหาพรหมเรืองฤทธิ์เทวยังจักขะพระอิศวรเทวนังบนดาวดึงพรหมสวรรค์เทวยังจักขะอัญเชิญพระนารายณ์เทวยังพรหมสวรรค์ดุสิตมหาราชาสุเทวาโส นะโมพุทธายะอัญเชิญเทพพระพิฆเนศเทวายังจักขะพร้อมทีมงานนักแสดงกราบไหว้บูชาบวงสรวงเพื่อให้มีคนนิยมชมชอบตลอดกาลนานทั้งสี่ทิศจงประสิทธิสวัสดีทิศเหนือยังอุปัตวาทิศตะวันออกเทวะทิศตะวันตกยังพันเตทิศใต้ยังโหตุโคนามะยังมหาราชานโมพุทธายะ กุสันโธภโคมโนปสียเมตไตมหากัสสโปนามะเปิดกล้องละครเทวยังอุปัตวาเทชวาโส ตุมหาราชานะโม